นโยบายการขึ้นกำแพงภาษีจากสหรัฐนะครับมาดูว่าประเทศไทยนั้นมีการปรับตัวและตอบโต้อย่างไรบ้างล่าสุดมีเสียงจากทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับสนับสนุนให้กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีการประชุมพูดคุยกันเนืองๆเพื่อที่จะอัปเดตสถานการณ์อย่างสม่ำเสมอเพื่อบริหารนโยบายทั้งการเงินการคลังให้สอดคล้องกันนะครับและขอเชียร์ให้ทางคณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินหรือกนง.นั้นเริ่มที่จะเตรียมตัวปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้แล้วเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศครับ ท่านวิสิทธิ์ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยนายกสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทย ท่านเปิดเผยถึงทางกระทรวงการคลังนะครับเชิญธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าหารือเรื่องผลกระทบจากนโยบายเศรษฐกิจของท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมีผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจไทย ท่านกล่าวว่าการหารือดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีมากที่กระทรวงการคลังกับธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นจะมีการหารือกันเป็นประจำเพราะจำเป็นต้องพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด ท่านวิสิทธิ์ได้กล่าวเสริมนะครับว่าสถานการณ์ในขณะนี้เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ถือว่าไม่ปกติดังนั้นควรจะต้องมีการหารือกันให้ถี่กว่าเดิมและบริหารให้นโยบายการคลังกับการเงินนั้นมีความสอดคล้องกันไม่ใช่แค่เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยแต่ยังเป็นการรองรับความไม่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นการขึ้นภาษีกฎเกณฑ์ใหม่ๆของโลกซึ่งเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ ในกรณีข้อเสนอให้คณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินหรือกนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นมองว่าดอกเบี้ยยังมีระยะเวลาในการเตรียมการ เพราะว่านโยบายขึ้นภาษีของสหรัฐขณะนี้ยังไม่มีความนิ่งเลย แต่ถ้านโยบายของสหรัฐกระทบต่อไทยมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นการลดอัตราดอกเบี้ยนั้นถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจได้ ในขณะที่สิ่งที่ประเทศไทยทำได้ขณะนี้ก็คือการติดตามสถานการณ์นะครับหาวิธีปรับตัวรับมือในระหว่างรอเจรจาเชื่อว่าอาจจะยืดเยื้อออกไปพอสมควรควรจะเตรียมการสองด้านหลักๆด้วยกัน ด้านที่หนึ่งคือเตรียมพร้อมแข่งขันกับประเทศที่ส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐ และเตรียมพร้อมกับสินค้าที่จะทะลักเข้ามาในประเทศไทยเนื่องจากไม่สามารถส่งออกไปยังสหรัฐได้ ด้านที่สองที่ต้องเตรียมรับมือคือคำสั่งซื้อที่จะเพิ่มสูงขึ้นในช่วง เก้าสิบ วันหลังจากนี้ซึ่งมีการเลื่อนบังคับการใช้ภาษีออกไป กลุ่มสินค้าที่จะได้รับผลกระทบจากนโยบายครั้งนี้มากที่สุดคือเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์รองลงมาคือกลุ่มรถยนต์ชิ้นส่วนประกอบเหล็กกล้าอลูมิเนียมที่สหรัฐอเมริกานั้นประกาศบังคับใช้นโยบายขึ้นภาษีนำเข้าร้อยละยี่สิบห้าตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ